เด็กหญิง นิยาย
ท่านพี่เจ้าขา ข้ามาขอเกี้ยวรัก บทที่103หากท่านเกิดเหตุร้ายขึ้น แล้วข้าตามหาท่านไม่พบจะทำอย่างไร มิใช่ว่านางไม่เคยได้ยินมาก่อนว่า บางคนถึงขั้นหาร่างไม่พบ ทำได้เพียงนำหมวกรบที่เปื้อนเลือดกลับมา นางดึงมือของเขาไว้ มองเขาด้วยสายตาสับสนไร้ที่พึ่งพิง ลู่เจียเสียกอดนางแนบแน่น แสงเทียนด้านหลังนางล้วนถูกเขาบดบังไว้ ข้าต้องมีชีวิตรอดกลับมาแน่นอน ตกลงหรือไม่ เขากล่าว ต่อให้ทุกคนตายกันหมด ข้าก็จะเป็นนักโทษหลบหนีกลับมาหาเจ้า นางผงกศีรษะแรงๆ ซุกใบหน้าลงกับซอกคอของเขา น้ำตาซึมผ่านอาภรณ์ของเขาจนเปียกชุ่ม สุดท้ายเขาก็กลับมาโดยไร้คุณความดีใดๆทว่าลู่เจียหรันกลับได้รับความดีความชอบจากการสังหารผู้นำของศัตรู ขึ้นเป็นรองผู้บัญชาการ นางไม่รู้ว่าลู่เจียเสียมีชีวิตอย่างไรในสนามรบทว่าเขายังคงเหมือนในอดีตที่เล่นสนุก วางเดิมพันกับบรรดาลูกหลานขุนนางเหล่านั้น มีครั้งหนึ่งที่เขาวางเดิมพันแพ้เป็นเงินจำนวนมาก คนที่บ่อนพนันตามมาพบลู่เจียหรัน ลู่เจียหรันกลับกล่าวถึงน้องชายด้วยรอยยิ้ม เขาก็มีงานอดิเรกเพียงเท่านี้ ข้าผู้เป็นพี่ย่อมต้องควักเงินให้เขาอยู่แล้ว นางคิดขึ้นมาได้ ดูเหมือนว่าในเวลานั้น ลู่เจียเสียจะเงยหน้ามองพี่ชายใหญ่ของเขา ในตาฉายประกายเย็นสถานวาบหนึ่ง ต่อมานางถึงรู้ว่าธนูที่ยิงสังหารผู้นำของศัตรู แท้จริงแล้วเป็นธนูของลู่เจียเสีย ไม่ใช่ลู่เจียหรัน ลู่เจียหรันแอบอ้างรับความดีความชอบแทนน้องชายทว่าลู่เจียเสียกลับอดกลั้นมาโดยตลอด ไม่กล่าวอะไร ยังคงแสดงท่าทีเป็นมิตร ยิ้มแย้มต่อหน้าพี่ชายใหญ่ หากเขาจำคำพูดที่นางเคยพูดไว้ได้จริง จำอริราชถอดเกราะของนางได้ เช่นนั้นสำหรับลู่เจียเสียแล้ว นางมีความหมายอย่างไรกันแน่ ช่างเถิด ไม่ควรคิดต่อไปแล้ว ล้วนไม่ใช่เรื่องสำคัญแล้ว รถม้าหยุดลง อีหนิงลืมตาขึ้น ถึงจวนอิงกัวกงแล้ว นางกลับมาช้า ฮูหยินผู้เฒ่าเว่ยส่งฟางทรงสาวใช้ใหญ่ มารออีหนิงอยู่ตรงประตูทางเข้าเรือนด้านหลัง เมื่อเห็นอีหนิงกลับมา ฟางทรงถึงได้พลูลมหายใจ ยอบกายคารวะนาง ในที่สุดคุณหนูก็กลับมาอย่างปลอดภัยแล้ว บ่าวจะไปรายงานฮูหยินผู้เฒ่าประเดี๋ยวนี้ อีหนิงกล่าว ทำให้ท่านย่าต้องเป็นกังวลแล้ว วานเจ้าคารวะท่านย่าแทนข้าด้วย ฟางทรงรับคำด้วยรอยยิ้ม พลางถอยจากไป อีหนิงเพิ่งพบฟางทรง ก็เห็นร่างขาวที่ยืนอยู่ตรงกำแพงบังรัศมี เมื่อคนผู้นั้นเห็นนางก็รีบสาวเท้าเข้ามาหา อีหนิงยังไม่ทันมีปฏิกิริยาตอบสนอง เพียงเห็นแสงโยกไหวจากตะเกียงที่แขวนใต้ชายคา ใบหน้าสง่างามหล่อเหลาของเฉิงหลางก็มาปรากฏตรงหน้า ริมฝีปากบางของเขาเม้มแน่น พอข้ารู้ข่าวก็รีบมา แต่ผู้ดูแลบอกว่าท่านออกไปแล้ว ท่านรู้หรือว่าเกิดเหตุใดขึ้น อีหนิงเชิญเฉิงหลางไปสนทนาที่ห้องโถงเรือนด้านหน้า หลังจากนั่งลงจึงกล่าว ข้ารู้ รองผู้บัญชาการกัวแห่งหน่วยจินอู บอกข้าว่าท่านจงฉินป๋อถวายฎีกาฟ้องร้องท่านพ่อฉบับหนึ่ง จนทำให้ฝ่าบาทพิโรธ รองผู้บัญชาการกัวมาหารือกับข้าว่าจะรักษาบรรดาศักดิ์ของท่านพ่อไว้อย่างไร ข้าคิดออกหนทางหนึ่ง หลังจากเฉิงหลางฟังถึงตรงนี้ ก็มองไปยังใบหน้าสงบนิ่งของอีหนิง เขาจะเดาไม่ออกได้อย่างไร ว่านางไปทำอะไรมา นอกจากลู่เจียเสียแล้ว ยังจะมีหนทางอื่นใดอีก เพื่อเว่ยหลิง นางต้องไปขอร้องลู่เจียเสียมาอย่างแน่นอน ท่านไปจวนหนิงหยวนโหมาใช่หรือไม่ เฉิงหลางเดินไปเบื้องหน้า ทันใดนั้นก็จับมือของนางไว้ ท่านไปขอร้องเขาได้อย่างไร เป็นเขาที่ทำให้ท่านต้องตาย ท่านกลับไปยังที่แห่งนั้นเพื่ออะไร อีหนิงเห็นเฉิงหลางทำเช่นนี้ก็ขมวดคิ้วมุ่น นางลุกขึ้นคลี่ยิ้มแล้วเอ่ย นอกจากขอร้องเขา ยังมีหนทางอื่นใดอีกหรือ หรือยังมีผู้ใดสามารถช่วยข้าได้อีก เจ้าเป็นอะไรไป เฉิงหลางมองมือของตนที่จับมือนางไว้ ก่อนจะปล่อยออกโดยพลัน เขาใจร้อนไปชั่วขณะ เมื่อได้ยินข่าวนี้ครั้งแรก เขาก็กลัวว่าอีหนิงจะไปขอร้องลู่เจียเสีย ท่าทางที่เขาใช้บีบคั้นไต่สวนนาง จะต้องทำให้นางไม่สบอารมณ์เป็นแน่ หรือกระทั่งอาจเกิดความสงสัย เฉิงหลางเอ่ยถามด้วยเสียงแหบพร่า ท่านตกลงเงื่อนไขอะไรกับเขาไว้ อีหนิงส่ายศีรษะไม่อยากพูดอีก นางจะทำอะไรก็เป็นเรื่องของนาง หากเฉิงหลางเป็นห่วง นางก็ไร้วาจาจะกล่าว ไม่ว่าผู้ใดก็ห้ามมาไต่สวนนางเช่นนี้ นางกล่าวกับเขา อาหลาง ดึกมากแล้ว เจ้ากลับไปเถิด นางอยากจากไป แต่กลับพบว่ามือของตนถูกเขากุมไว้อีกครั้ง ท่านอย่าโกรธ เฉิงหลางกลัวนางรำคาญตน เขาหลับตาลงแล้วกล่าว ข้าเพียงกลัวว่าท่านจะถูกเขาหลอกใช้ เฉิงหลางเดินฝ่าราตรีมาเพื่อบอกนางเรื่องของอิงกัวกง นางจะโกรธได้อย่างไร อีหนิงพลิกข้อมือมาจับไว้ ไม่เป็นเช่นนั้นหรอก ยามนี้คงเดินทางไม่สะดวกแล้ว เจ้าพักแรมที่ห้องรับรองแขกเถิด ข้าจะให้สาวใช้ไปจัดเตรียมห้องให้ เมื่อเฉิงหลางได้ยิน จึงค่อยผ่อนคลายลง เขารับคำเสียงหนึ่ง พรุ่งนี้ข้ายังต้องไปเข้าร่วมประชุมในราชสำนักพอดี ข้าจะตื่นยามเมา เขากล่าวต่ออีกประโยคนึง ท่านอย่าได้ตื่นเพราะการรบกวนของข้า อีหนิงเรียกเจินจูเข้ามาสั่งงาน ก่อนจะกล่าวลาเฉิงหลาง ตัวนางเหนื่อยมากแล้ว เมื่อกลับไปถึงฝั่งบูรพา ทันทีที่ศีรษะถึงหมอน ก็เข้าสู่ห้วงนิทรา นอกเมืองหลวง ตะเกียงของโรงน้ำชาแห่งหนึ่งยังคงส่องสว่าง สีเว่ยชื่นชอบถั่วแระของโรงน้ำชาแห่งนี้มาก หากให้เขากล่าว ก็ต้องบอกว่าโรงน้ำชาอื่นไม่สามารถทำรสชาตินี้ออกมาได้ หลัวเซินยวนเคยชิมสองสามครั้ง แต่ก็ไม่รู้สึกถึงความแตกต่าง ทว่าตราบใดที่สีเก๋อเหล่ามีความสุข ตนก็ยินดี ดังนั้นเรื่องการหารือต่างๆ จึงมักจะเกิดขึ้นที่โรงน้ำชาแห่งนี้ โรงน้ำชาสภาพทรุดโทรม ถูกล้อมรอบด้วยทหารของทางการ ด้านนอกมีหม้อหนึ่งใบ ที่ไอน้ำกำลังพวยพุ่ง ผู้คนที่สัญจรไปมา เพียงปลายตามองก็รับรู้ได้ในทันทีว่าสีเก๋อเหล่ามากินถั่วแระที่นี่อีกแล้ว ต่อมาเมื่อมีคนเห็นสีเว่ยแวะเวียนมาที่นี่เป็นประจำ จึงบริจาคเงินให้เจ้าของโรงน้ำชาซอมซ่อ ตกแต่งบ้านผุพังหลังนี้ให้สวยงาม เพื่อให้สีเก๋อเหล่ารู้สึกสบายตัวยามมากินถั่วแระ เมื่อเจ้าของร้านรับเงินมา ก็ทำตามสัญญา ปูพื้นร้านด้านในด้วยไม้จาง ทาสีด้วยน้ำมันถง ทั้งยังประดับแจกันเหมยผิงเคลือบสีฟ้าขาวไว้หลายใบ ขับให้ดูน่าสนใจขึ้นเล็กน้อย สีเว่ยนั่งอยู่ตรงข้ามหลัวเซินยวน ด้านข้างเป็นหยางหลิง การสอบคัดเลือกหน้าพระพักตร์ปีนี้ เขาสอบได้ชั้นรองลำดับที่3 สีเว่ยรับเขาเป็นศิษย์เช่นเดียวกัน หลัวเซินยวนเคยเห็นบทความของคนผู้นี้ รู้สึกว่าเขียนได้ดีกว่าหวังชิวยวน ผู้ที่สอบได้ปั้งเหยียนเสียอีก บทความเปี่ยมไปด้วยความรู้ความสามารถ วิเคราะห์แยกแยะชัดเจน แต่ไม่รู้เพราะเหตุใด จึงสอบได้เพียงชั้นรองลำดับที่3 แต่อย่างไรสีเว่ยก็ดึงเขาออกมาจากสำนักฮั่นหลิน ให้เขาติดตามตนในตำแหน่งขุนนางที่ปรึกษากรมคลัง หยางหลิงเป็นคนนอบน้อมมาก แต่ก็ไม่ได้เกินงาม หลัวเซินหยวนกับเขาต่างมาจากการสอบจิ้นซื่อปีเดียวกัน หลัวเซินหยวนเป็นถึงสาวชิง ขุนนางขั้นสี่ในศาลต้าหลี่แล้ว แต่เขายังเป็นเพียงขุนนางที่ปรึกษาขั้นเจ็ดทว่าเมื่ออยู่เบื้องหน้าหลัวเซินหยวน เขากลับไม่ได้แสดงท่าทีประหวั่นแต่อย่างใด ยังคงยิ้มชนสุรากับเขา สหายหลัว ท่านกับข้าต่างเป็นลูกศิษย์ของใต้เท้าสี ท่านว่าเรื่องการแกะถั่วแระให้ใต้เท้าสีนี่ พวกเราคนใดสมควรเป็นคนทำ ถึงจะกล่าวเช่นนี้ แต่จานถั่วแระกลับถูกเลื่อนไปตรงหน้าหลัวเซินยวน ใต้เท้าหลายท่านที่อยู่ในเหตุการณ์พากันหัวเราะ สีเว่ยเองก็เอ่ยกลัวหัวเราะ ประเสริฐนัก หยางหลิง เจ้ากล้าทำลายความสุขของข้า หลัวเซินยวนรับจานถั่วแระที่หยางหลิงเลื่อนมา โดยไม่เปลี่ยนสีหน้า แกะถั่วแระให้อาจารย์ เป็นสิ่งที่ศิษย์สมควรทำอยู่แล้ว พูดจบก็ม้วนแขนเสื้อขึ้น เริ่มลงมือแกะถั่วแระให้สีเว่ยมือทั้งคู่ที่ใช้เขียนอักษร มีรอยด้านใต้ฝ่ามือเล็กน้อย ถั่วแระเขียวใสหอมกรุ่นตกลงบนจานทีละเม็ด สีเว่ยไม่รู้ว่าควรจะกล่าวอะไรกับสองคนนี้ดี บรรดาใต้เท้าที่อยู่ด้านข้าง ต่างพากันสวนเสเฮฮา รองเสนาบดีกรมคลังตบบ่าของหลัวเซินหยวนเบาๆ หยางหลิง เจ้าดูให้ดี เรียนรู้จากใต้เท้าหลัวไว้ เหตุใดเจ้าจึงเป็นเพียงขุนนางขั้นเจ็ดในขณะที่ใต้เท้าหลัวได้เป็นถึงขุนนางขั้นสี่แล้ว ทักษะการปอกถั่วแระของเขารวดเร็วกว่าคนอื่นนัก สีเว่ยหัวเราะจนปวดท้อง เป็นครั้งแรกที่รู้สึกว่าลูกศิษย์ของตนดูมีความเป็นมนุษย์ขึ้นมาบ้าง เขาโบกมือ อย่าได้พูดออกนอกเรื่องไปไกล เพิ่งกล่าวเรื่องการเลื่อนตำแหน่งของเซินยวนเรียบร้อย บัดนี้ได้เวลาหารือเรื่องด่านปราการพิงหยวนแล้ว สีหน้าเขาพลันเคร่งเครียด ข้าว่าเรื่องเหล่านี้ล้วนมีพิรุธเซินยวน เจ้าส่งคนไปสืบเรื่องราวที่ด่านพิงหยวนแล้วมิใช่หรือ คนของเจ้าสืบได้อะไรมาบ้าง ในฐานะสาวชิงแห่งศาลต้าลี มีบางเรื่องที่ไม่สามารถส่งคนไปจัดการได้โดยตรง หลัวเซินยวนจึงลอบเลี้ยงคนกลุ่มหนึ่งไว้ เพื่อจัดการเรื่องเหล่านี้โดยเฉพาะ เขาวางถั่วแระในมือลง ปัดมือจนสะอาด สายสืบของข้าส่งจดหมายมาแจ้งว่า ที่ด่านผิงยวนมีสงครามใหญ่เกิดขึ้นจริงทว่าทหารที่เสียชีวิต 30,000 นาย ดูมีพิรุธแม้ว่าศพกว่าครึ่งจะสวมชุดเกราะของฝั่งเรา แต่เมื่อพลิกร่างตรวจสอบ จะพบว่านิ้วหัวแม่มือมีรอยหนังด้าน ที่ขามีบาดแผล ผิวค่อนข้างคล้ำ น่าจะไม่ใช่ชาวฮั่น ข้าอ่านจดหมายของพวกเขาแล้ว ก็คาดเดาว่าน่าจะเป็นคนของเผ่าหวาลา เจ้ากำลังบอกว่าอันที่จริงทหารของฝ่ายเราไม่น่าจะเสียชีวิตถึง30,000หรือ มีคนถามอย่างสงสัย เช่นนั้นคนที่เหลือตั้งมากมายเล่า คงไม่มีทางอันตรธานหายไปในอากาศกระมัง เรื่องที่หลัวเซินยวนเล่าแปลกพิกลเกินไป สีเว่ยเองก็รู้สึกว่ามีเงื่อนงำ นี่จะกล่าวให้สมเหตุสมผลได้อย่างไร พบร่างของเว่ยหลิงหรือยัง หลัวเซินยวนส่ายศีรษะ หากพบร่างของเว่ยหลิง ก็คงไม่สามารถอธิบายได้แล้ว หยางหลิงเข้าใจความหมายของหลัวเซินยวน เขาตกตะลึงเล็กน้อย ท่านกำลังกล่าวว่าเว่ยหลิงยังไม่ตาย หากยังมีชีวิตก็ต้องพบคน หากตายก็ต้องพบศพ แต่ไหนแต่ไรมา หลัวเซินยวนก็ไม่เคยกล่าวคำพูดชี้ชัดเกินไป ต้องพบศพถึงจะบอกได้ว่าเขาตายแล้ว บัดนี้ไม่ว่าผู้ใดก็ไม่อาจร่วงรู้ กรมทหารส่งรองเสนาบดีฝ่ายซ้ายเซียวจั่วหยินไปที่เสวียนฝู่แล้ว ยามนี้เมืองเสวียนฝู่มีกองกำลังทหารเพิ่มมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีท่านรองแม่ทัพของลู่เจียเสีย สถานการณ์ที่ชายแดนน่าจะถือว่ามั่นคงแล้ว เมื่อพูดถึงตรงนี้ก็มีคนรำพึงออกมาประโยคนึง หากท่านอิงกัวกงตายจริง สู้รบมาทั้งชีวิต แต่กลับต้องพบจุดจบเยี่ยงนี้ ก็ช่างน่าเวทนานัก ข้าได้ยินว่าจวนของเขามีแต่คนแก่กับเด็ก กระทั่งคนรับผิดชอบดูแลก็ไม่มี หากเวยหลิงจากไปจริง ไม่แน่ว่าตระกูลเวยอาจถึงคราวล่มสลายด้วยเหตุนี้ มือที่จับถ้วยชาของหลัวเซินยวนชะงักไปเล็กน้อย ที่ท้องพระโรงลู่เจียเสียก็ไม่ได้ขอร้องแทนเขา มีคนกล่าวต่อ เขาช่างไร้น้ำใจยิ่งนัก เขายืนหยัดมาได้นานปี โดยไม่ถูกโค่นล้ม หลัวเซินยวนเอ่ยเพียงประโยคเดียว จากนั้นก็ไม่กล่าวอะไรอีก เพียงเลื่อนจานถั่วแระที่แกะเรียบร้อยให้สีเว่ยรอจนออกจากโรงน้ำชา ระหว่างทางกลับไปยังตรอกสินเฉียว หลัวเซินยวนก็ถามคนที่อยู่ด้านนอกเกี้ยว ระยะนี้จวนอิงกัวกงได้ส่งจดหมายมาบ้างหรือไม่ เพิ่งส่งมาขอรับ คนด้านนอกกล่าว ข้าน้อยวางไว้ในห้องหนังสือของท่านแล้ว หลัวเซินยวนรับคำเสียงหนึ่ง เมื่อเกี้ยวถึงทางเข้าตรอกซินเฉียว เขาก็เห็นรถม้าคันหนึ่งจอดอยู่ด้านหน้าจวน เป็นรถม้าของตระกูลซุน สาวใช้ประคองคนผู้หนึ่งลงจากรถม้า เมื่อนางเงยหน้าขึ้น ก็จ้องมายังหลัวเซินยวน พี่เซินยวน ข้ารอท่านอยู่นาน ยามวิกาลอากาศหนาวเย็นเกินไป หลัวเซินยวนเชิญนางไปยังเรือนหน้า เขาสั่งสาวใช้ให้ยกชาขิงมาช่วยขับไอเย็นให้นาง ซุนฉงวันประคองถ้วยชาขิงไว้ในมือ ทันใดนั้นก็อยากร้องไห้ออกมา อันที่จริงหลัวเซินหยวนเป็นคนที่มีจิตใจละเอียดอ่อนมาก เพียงเขายินดีก็สามารถปฏิบัติต่อผู้อื่นอย่างใส่ใจ ในอดีตที่เขาเพิ่งเดินทางมาร่ำเรียนในเมืองหลวงก็เป็นเช่นนี้ สามารถสังเกตถึงทุกอิริยาบถ ทุกวาจา ทุกความต้องการของผู้อื่น ยามนางเรียนหนังสืออย่างเหม่อลอย เขาก็คาดเดาได้ว่าญาติผู้น้องที่รู้จักกันแต่เล็กของนางมาเยี่ยมเยือน เขาจึงให้นางเลิกเรียนก่อนเวลา นางให้สาวใช้ยกน้ำร้อนเข้ามาชงชา เขาก็คาดเดาได้ว่าตนเองบรรยายบทเรียนได้จืดชืดเกินไป จึงเปลี่ยนหัวข้อ นางรู้สึกว่าเขาเอาใจใส่ผู้อื่นอย่างยิ่ง ต่อมาถึงพบว่าคนผู้นี้เป็นคนที่มีประสาทสัมผัสว่องไว หรือเดิมทีเขาก็เชี่ยวชาญในการสังเกตผู้คน บางทีนี่อาจเป็นสติปัญญาอันชาญฉลาดที่เข้าใกล้กับคำว่าปีศาจ ชำนาญการวิเคราะห์ พอนางคิดถึงเรื่องต่างๆที่หลัวเซินหยวนได้กระทำ ก็รู้สึกหวาดหวั่นจนหนาวสะท้าน ขาแรกที่ข้าพบท่าน ซุนฉงวันกล่าว ข้าก็รู้สึกว่าท่านเป็นคนพิเศษ ท่านยืนอยู่ข้างต้นไผ่ดำนอกห้องหนังสือของท่านพ่อ แหงนหน้ามองต้นไผ่ ลูกศิษย์คนอื่นเมื่อมาถึง ล้วนต้องเข้ามาคารวะท่านพ่อ แต่กับท่าน ท่านพ่อกลับออกไปรับท่านด้วยตนเอง ข้าถึงเพิ่งรู้ว่าท่านคือหลัวเซินยวน เจียหยวนวัยเยาว์แห่งอาณาเขตเหนือ ที่เจ้าออกมา ท่านพ่อของเจ้ารู้หรือไม่ หลัวเซินยวนพลันตัดบทนาง ซุนฉงวันเป็นกุลสตรีที่เติบโตในเรือน ยามวิกาลเช่นนี้ ที่บ้านไม่มีทางปล่อยให้นางออกมา พร้อมกับบ่าวหญิงชราเพียงสองสามคนเป็นแน่ นางน่าจะหนีออกมาเอง เขาลุกขึ้น เรียกคนเข้ามา ข้าจะให้คนไปส่งเจ้า ข้าต้องพูด ดวงตาของซุนฉงวันเอ่อล้นไปด้วยหยาดน้ำตา นางลุกขึ้นยืน หลัวเซินยวน ท่านต้องฟังข้าพูดให้จบ ท่านแม่ของนางรู้เรื่องที่หลัวเซินยวนทำแล้ว ท่านแม่โมโหจนตัวสั่นเทา ก่อนลากนางไปพบท่านพ่อ ให้เชิญคนไปยกเลิกการมั่นหมายที่ตระกูลหลัว นางคร่ำครวญกล่าวว่าไม่ยินยอม ท่านแม่เดือดดาลจนด่านางยกใหญ่ ทั้งยังขังนางเอาไว้ในห้อง ไม่ยอมให้ออกมา แต่ซุนฉงวันแอบหนีออกมาได้ นางอยากถามเขาด้วยตนเอง ให้เขาอธิบายเรื่องราวกับนางให้ชัดเจน นางเพียงอยากจะฟังให้กระจ่างเท่านั้น ทั้งที่ทั้งสองคนใกล้จะมั่นหมายกันแล้ว ทั้งที่เป็นความสัมพันธ์ดุจกิ่งทองใบหยก แต่เหตุใดหลัวเซินหยวนจึงทำกับนางเยี่ยงนี้ หลัวเซินหยวนนิ่งเงียบไปชั่วครู่ เจ้าอยากรู้อะไร เขาหมุนตัวกลับ เจ้าอยากรู้สิ่งใด บัดนี้ก็จงถามมา ข้าจะบอกกล่าวให้เจ้าฟังทั้งหมด ซุนฉงวันเงยหน้าขึ้น นางมีนิสัยอ่อนโยนมาโดยตลอดทว่าต่อหน้าคนผู้นี้กลับถูกบีบคั้นจนสิ้นหนทาง ดวงตาราวกับถูกชะล้างด้วยน้ำ สะท้อนประกายเฉียบขาดชนิดหนึ่งออกมา ข้ารู้ว่าท่านไร้ความรู้สึก ไม่ว่ากับผู้ใด ท่านก็ปฏิบัติเยี่ยงนี้ ท่านพ่อหวังให้ข้าแต่งงานกับท่าน แต่ท่านแม่กลับเกลี้ยกล่อมข้ามาโดยตลอด นางกล่าวว่าท่านอายุยังน้อย แต่กลับไร้งานอดิเรกใดๆ นั่นเป็นเพราะท่านผ่านประสบการณ์มาอย่างโชกโชน มีจิตใจแยบยล ถึงได้เป็นเช่นนี้ แต่ข้าก็ยังชอบท่าน ซุนฉงวันกล่าวต่อ เป็นสตรีจะไร้ยางอายได้อย่างไร นางตระหนักดีว่าต้องรู้จักเคารพตัวเองทว่าต่อหน้าเขา นางรู้สึกต่ำต้อยเรี่ยดิน อารมณ์แปรเปลี่ยนไปตามการเคลื่อนไหวของเขาทุกชั่วขณะ ไม่อาจควบคุมตัวเองได้เลยสักครั้ง ข้ายังเคยกล่าวกับอีหนิงว่า หากเป็นไปได้ ต่อให้ข้าจะต้องเป็นอนุ ก็จะขอติดตามท่าน หลัวสันหยวนได้ยินก็ทอดถอนใจ เจ้าไม่ควรกล่าวคำพูดเหล่านี้กับนาง ข้าเพียงอยากถามท่าน ซุนฉงวันไม่เข้าใจว่าเขาจะพูดอะไร นางมองตรงเข้าไปในดวงตาของเขา ราวกับต้องการค้นหาเศษเสี้ยวอารมณ์ในแววตาที่ไร้คลื่นคู่นั้น ข้าปิดบังท่านแม่ หนีออกมา เพราะอยากจะถามท่าน ท่านไม่เคยชอบข้าเลยใช่หรือไม่ ท่านไม่เคยชอบข้า คราก่อนที่ข้ากับน้องสาวอีหนิงออกไปด้านนอก และถูกเฉิงหลางจับตัว ท่านรู้เรื่องนี้มาก่อนแล้วใช่หรือไม่ ท่านใช้ข้าเป็นเหยื่อล่อใช่หรือไม่ นางพยายามสะกดกลั้นน้ำตา น้ำเสียงสูงขึ้น เหตุใดท่านจึงไม่พูดเล่า ทั้งที่นางรู้ดี แต่ในใจยังคงโอบกอดความหวังอันน้อยนิดเอาไว้ นางหวังว่าเขาจะตัดบทคำพูดของตน แล้วบอกกับนางว่าเขาไม่ได้เป็นคนไร้ความรู้สึกเยี่ยงนั้นทว่าตั้งแต่ต้นจนจบ เขากลับฟังนางตำหนิโดยไม่กล่าวอะไร ในที่สุดซุนฉงวันก็ไม่อาจสะกดกลั้น ถูกท่าทีนิ่งเงียบ ปล่อยให้นางระบายอารมณ์ของเขาบีบคั้น จนแทบจะคลุ้มคลั่ง สุดท้ายหลัวเซินหยวนก็กล่าวขึ้น ขออภัย ข่าวต้องออกไปจากมือเจ้าเท่านั้น พวกเขาถึงจะเชื่อ เขาอยากให้ซุนฉงวันตัดใจโดยสิ้นเชิง นี่จะเป็นผลดีต่อนางมากกว่า เมื่อได้ยินน้ำเสียงไม่แยแสของเขา ซุนฉงวันก็ยิ่งเดือดดาล นางเดินไปเบื้องหน้าเขา กำเสื้อของเขาไว้ แล้วทุบตีลงบนอกเขา พลางร้องไห้คร่ำครวญ ท่านมันสารเลว ท่านใช้ข้าเป็นเหยื่อล่อเฉิงหลาง แต่ไรมาท่านก็ไม่เคยสนใจใยดีข้า แต่ไรมาท่านก็ไม่เคยอยากแต่งงานกับข้า แม้แต่ชื่อเสียงของข้าท่านก็ไม่สนใจ ท่านมีสิทธิ์อะไรมาทำกับข้าเยี่ยงนี้ นางร้องไห้จนแทบทรุดลงไปตรงหน้าเขา ข้ารอท่านมาถึง3 ปี หลัวสันยวนปล่อยให้นางทุบตี ยืนแน่นิ่งไม่ไหวติง เขากล่าว ยามนี้เจ้ารู้แล้ว ข้าเป็นคนสารเลว เจ้าไม่ชอบข้าก็ดี เมื่อซุนฉงวันฟังถึงตรงนี้ ในที่สุดก็อดกลั้นไม่ไหว เงื้อมือตบหน้าเขา ท่ามกลางค่ำคืนอันเงียบสงบ เสียงตบนี้ดังกังวานเป็นพิเศษ
ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ